ทางแปลนปริทัศน์มีหนังสือท่องมรดกโลก ชื่อเรื่อง ฮงกิลดง ท่องแดนมรดกโลก การผจญภัยครั้งใหม่ของฮงกิลดงและผองเพื่อนพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ ท่องดินแดนต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก ได้เรียนรู้กับสถานที่ต่างๆ และสิ่งก่อสร้าง ด้านสถาปัตยกรรมในยุคอดีต พร้อมเกร็ดความรู้ต่างๆ ของสถานที่นั้นๆ ฮงกิลดงมีทั้งหมด 2 เล่ม แบ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่น เล่ม 1 ตอนท่องสิ่งมหัศจรรย์ เล่ม 2 ตอนท่องแดนอารยธรรม เนื้อหาเป็นรูปแบบของการ์ตูน พร้อมด้วยเกร็ดความรู้ต่างๆ เรามาให้กำลังใจฮงกิลดงและผองเพื่อน ในหนังสือชุด ฮงกิลดงท่องแดนมรดกโลก สนใจติดต่อได้ที่บริษัทแปลนปริทัศน์ ผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้ที่ Facebook Line YouTube Instagram อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ